ชีวิตของเราเป็นผลรวมของความสัมพันธ์ของความสุขและความทุกข์ในชีวิตของเราครับ สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The AE Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมาสรุปหนังสือที่มีชื่อว่า กล้าที่จะถูกเกลียด เราจะสุขและทุกข์จากความสัมพันธ์ที่มีขึ้นอยู่กับมุมมองของเราครับ ถ้าเราแคร์ใส่ใจและพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาอกเอาใจคนอื่น ในที่สุดเราก็จะเหนื่อยและไม่มีความสุขในชีวิตได้เลยครับ แล้วชีวิตของเราจะมีความสุข ซึ่งอาจจะมีคนเกลียดบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร เราเกิดมาในชีวิตเพื่อใช้ชีวิตไม่ได้เพื่อใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นครับ
และเช่นเคยครับ หากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ
กล้าที่จะถูกเกลียด
คุณผู้ฟังสามารถหาซื้อได้จากช่องทาง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นี้ครับ
ซึ่งอาจจะมีคนเกลียดบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร เราเกิดมาในชีวิตเพื่อใช้ชีวิตไม่ได้เพื่อใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นครับ ประโยคที่ชื่นชอบมากที่สุดในหนังสือเล่มนี้ ก็คือจงใช้ชีวิตให้เหมือนการเต้นรำและทุ่มเทให้กับวินาทีนี้อย่างสุดกำลังครับ แต่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะไม่มีทางที่เราจะทำให้ถูกใจทุกคนบนโลกใบนี้ครับ เราไม่สามารถห้ามให้คนอื่นเกลียดเราได้ครับ ทุกคนล้วนมีคนเกลียดด้วยกันทั้งนั้น นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เมื่อเราถูกใครสักคนเกลียด นั่นแสดงว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระตามเส้นทางของตัวเองครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่มีใครอยากถูกเกลียด แต่ชีวิตที่ต้องคอยทำตามความหวังของคนอื่น คือชีวิตที่ไร้อิสรภาพ การที่กังวลกับสายตาคนอื่น เพราะเราอยากให้คนอื่นนึกถึงเรา นั่นเป็นแค่การใส่ใจตัวเอง ไม่ใช่การใส่ใจคนอื่นครับ ดังนั้นแทนที่จะมัวนั่งรอให้คนอื่น หรือสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป เราต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงก่อนครับ จงใช้ชีวิตโดยไม่ยินยอมให้อดีตมาครอบงำปัจจุบันและอนาคตของเราครับ และเราต่างมีโลกของใครของมันครับ โลกที่เราเห็นกับโลกที่คนอื่นเห็นล้วนแตกต่างกันครับ อดีตไม่มีความหมาย อดีตไม่ได้กำหนดปัจจุบันหรืออนาคตของเรา ถ้าเชื่อว่าชีวิตเราทั้งในตอนนี้และอนาคตถูกอดีตกำหนดเอาไว้หมดแล้ว เราก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยครับ การโกหกตัวเองที่เลวร้ายที่สุดคือ การเอาแต่มองอดีตและอนาคตไม่สนใจชีวิตในวินาทีนี้ครับ ในชีวิตไม่มีใครเลือกเส้นทางชีวิตให้เราได้ เราทั้งนั้นที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่ใช่อยู่ที่สิ่งแวดล้อม แต่อยู่ที่เราตัดสินใจไม่เปลี่ยนแปลงและเลือกใช้ชีวิตแบบเดิมๆเองต่างหากครับ คนเราอยากเปลี่ยนแปลง อยากพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น แต่ไม่เปลี่ยนก็เพราะเรากลัวการเปลี่ยนแปลง การที่เราไม่มีความสุขไม่ได้เป็นเพราะอดีตหรือสภาพแวดล้อม และก็ไม่ใช่เพราะไม่มีความสามารถ เราแค่มีความกล้าไม่มากพอต่างหากครับ ตราบใดที่ชีวิตเรายังผูกติดกับคำว่าถ้าฉันทำมีแบบนี้ แบบนั้น ถึงจะเปลี่ยนแปลงได้เราก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยครับ และบางครั้งเราก็อาจทำให้คนอื่นรู้สึกแย่หรือเจ็บปวดได้เหมือนกันครับ ชีวิตเป็นของเรา มีแต่เราเท่านั้นที่ใช้มันได้ ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง แล้วใครจะมาใช้ชีวิตเพื่อเราครับ การสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ คือภารกิจของชีวิตเราครับจำนวนเพื่อนหรือคนรู้จักไม่ได้มีคุณค่าอะไร สิ่งที่ควรคำนึงถึงมากกว่าคือระยะห่างและระดับความสนิทของความสัมพันธ์ต่างหากครับ คนเราไม่ได้ต่ำต้อยกว่าคนอื่นเลยครับ เราแค่คิดไปเองว่าตัวเองต่ำต้อยเท่านั้น ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน ไม่ต้องแข่งกับใครจำไว้ว่าเราไม่ได้เดินทางไปข้างหน้าเพื่อที่จะแข่งขันกับคนอื่น แต่เพื่อให้ก้าวไปได้ไกลกว่าจุดที่ตัวเองอยู่ในปัจจุบันครับ สิ่งที่เราทำได้มีแค่เลือกเส้นทางที่ตัวเองเชื่อว่าดีที่สุด ส่วนคนอื่นจะตัดสินการเลือกของเรายังไงนั้น ก็เป็นธุระของเขา เราไม่สามารถไปห้ามหรือแก้ไขอะไรได้ครับ คนจะชอบหรือเกลียดเราก็เป็นธุระของเขา ไม่ใช่ธุระของเราครับ ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นจำเป็นต้องมีการเว้นระยะห่างกัน ไว้ระดับหนึ่ง หากใกล้กันเกินไป เราจะหันหน้าเข้าหากันไม่ได้ การยอมรับตัวเองคือการยอมรับว่าตัวเองทำไม่ได้ ในเรื่องที่ทำไม่ได้จริงๆ แต่ในขณะเดียวกันก็พยายามพัฒนาตัวเองให้สามารถทำสิ่งนั้นได้ดีที่สุดครับ คนเรามีความสามารถเพียงพอ แต่ขาดความกล้าเท่านั้น คนเราจะเห็นว่าตัวเองมีคุณค่าก็ต่อเมื่อคิดว่าตัวเองมีประโยชน์กับใครสักคน ชีวิตคือเส้นเป็นจุดเล็กๆ ที่เชื่อมต่อกันแต่ในขณะจุดหนึ่งจุดก็คือเวลาแต่ละวินาทีในตอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตจึงเป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในวินาทีนี้ครับ ถ้าเราแคร์ใส่ใจและพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาอกเอาใจคนอื่น ในที่สุดเราก็จะเหนื่อยและไม่มีความสุขในชีวิตได้เลยครับ เราต้องกล้าที่จะเป็นตัวเองแล้วชีวิตของเราจะมีความสุขขึ้นเยอะเลยครับ ซึ่งอาจจะมีคนเกลียดบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร เราเกิดมาในชีวิตเพื่อใช้ชีวิตไม่ได้เพื่อใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นครับ
นี่ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ทำให้ผมเข้าใจเรื่องของความรู้สึกและพฤติกรรมมนุษย์มากๆครับ ได้อย่างลึกซึ้งมาก เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแนวคิดหลายอย่างของผมไปเยอะเลยทีเดียว ถ้าคุณผู้ฟังชอบ podcast ใน episode นี้ คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ แล้วผมก็อยากรู้ว่าคุณผู้ฟังมีแนวคิดอย่างไรกับหนังสือเล่มนี้ และไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมากแค่ไหน ผมมั่นใจว่าสิ่งที่คุณผู้ฟังเชื่อเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณครับ ผมไม่มีทางไปบอกว่าสิ่งที่คุณเชื่อเป็นสิ่งที่ผิด ไม่มีทางที่ผมจะบอกว่าสิ่งที่คุณเชื่อจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ ผมเคารพในความเชื่อของทุกคนแล้วเรามาเจอกันใหม่ครับ วันนี้ขอลาตัวไปก่อนครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ สวัสดีครับ